นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา สักกจังธัมโม โสตโพ ติ ขอโอกาสพระอธิการบานพิษเตชวโรเจ้าวาดวัดอรุณรังสีพร้อมด้วยคณะสงฆ์ทุกท่านทุกรูป ด้วยความเคารพขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้ใคร่ในกุศลคุณงามความดีทุกท่านทุกคนณโอกาสบัดนี้อาตมภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นเครื่องฉลองศรัทธาประดับสติปัญญาส่งเสริมศรัทธาความเชื่อ ปัสสาทะความเลื่อมใส ของญาติโยมทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้น วันนี้ก็ตรงกับวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งวันนี้ ก็ถือว่า เป็นวันทำบุญ งานวันอดีตเจ้าอาวาสซึ่งเราได้จัดมาสิบสี่ปีกับปีนี้แล้ว ก็เป็นปกติของทุกปีคือวันที่สามสิบเป็นวันเจริญพระพุทธมนต์วันที่สามสิบเอ็ด ก็เป็นวัน ทำบุญถวายสังฆทานอุทิศเพื่อ อุทิศบุญกุศลถวายแด่ อดีตเจ้าอาวาสสามรูปมีหนึ่งหลวงปู่ช่วยเขมโกเกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบสอง มรณภาพปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก อายุ แปดสิบสี่ ปีพรรษา หกสิบสี่ สอง พ่อแม่ ยาคูจันถาบโร เกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ มรณภาพเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า อายุ ห้าสิบสี่ ปีพรรษา สามสิบสี่ สาม หลวงปู่ยอดศีลปัญโย เกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม มรณภาพเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ อายุ หนึ่งร้อยเจ็ด ปี พรรษา ห้าสิบเจ็ด ญาติโยมการทำบุญวันอดีตเจ้าอาวาสซึ่งอาตมภาพได้นำพา เราท่านทั้งหลายทำนี้ก็เพื่อเป็นการน้อมระลึกนึกถึง คุณงามความดีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้ว บางท่านอาจจะได้เห็นหน้าบางท่าน ก็อาจจะได้ยินคำบอกคำสอนซึ่งท่านได้แสดงธรรมะให้เราฟังเราก็จะได้หวนระลึกนึกถึงว่าท่านเคยบอกเคยสอนอย่างนั้นอย่างนี้ไว้เราก็จะได้เอามาพูดมาคุยกัน เป็นการหวนระลึกนึกถึง คุณงามความดีของท่าน พร้อมกันนั้นก็เป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีกตัญญูแปลว่ารู้บุญคุณของท่านกตเวทีแปลว่ากระทำการตอบแทน ญาติโยมทั้งหลาย อันนี้ก็เป็นการแสดงออก ซึ่งความ เคารพนับถือ ที่เราท่านทั้งหลายจะได้กระทำ พร้อมๆกันนั้น ก็เป็นบุญเป็นกุศล อย่างมากที่เรา ได้น้อมระลึกนึกถึงแล้วก็ บูชาท่าน การบูชาพระพุทธเจ้าตรัสว่า มีสองอย่างก็คือหนึ่งอามิสบูชาสองก็คือปฏิปฏิบูชาอามิสบูชาก็คือบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน หรือวัตถุทานสิบอย่าง ส่วนอย่างที่สองคือ ปฏิปฏิบูชาก็คือบูชาด้วยการ ปฏิบัติตามที่ท่านบอกท่านสอนดังที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัส กับพระอานนท์ว่าอานนท์พุทธบริษัททั้งสี่คือภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกาทำสักการะบูชา ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายอันเป็นอามิส เช่นดอกไม้ธูปเทียนเป็นต้น หาชื่อว่าบูชาตถาคต ด้วยการบูชาอันยิ่งไม่อานนท์เอ่ย ผู้ใดปฏิบัติตามธรรมปฏิบัติอันชอบยิ่ง ปฏิบัติธรรมอันเหมาะสม ผู้นั้นแลชื่อว่าสักการะบูชาเรา ด้วยการบูชาอันยอดเยี่ยมในญาติโยมทั้งหลายเพราะฉะนั้นการกระทำของเรานี้ ก็จะเป็นประโยชน์ในอีกส่วนหนึ่งก็คือได้ทำให้ลูกหลานดูเป็นตัวอย่างดังที่ท่านกล่าวไว้ว่าทำดีไว้ให้ลูก ทำถูกไว้ให้หลานจะไม่ทำสิ่งชั่วช้าสามานให้ลูกหลานดูถูกคือถ้าเราทำดีแล้ว เราก็ไม่ต้อง เดือดร้อนใจเมื่อภายหลังลูกหลานของเราก็จะไม่ตำหนิติเตียนเราได้ เหมือนพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงตรัสสอนภิกษุ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โน่นป่าโน่นโคนต้นไม้ โน่นเรือนว่าง โน่นถ้ำภูเขา เธอจงไปเถิดคือพระองค์บอกให้ภิกษุ ปฏิบัติธรรมเพื่อกำจัดกิเลส นะไม่ต้องเสียใจเมื่อภายหลังนะเราญาติโยมก็เหมือนกัน เมื่อเราทำดีทำถูกไว้ให้ลูกให้หลานแล้วลูกหลานก็จะตำหนิเราไม่ได้ ว่าพ่อแม่ ไม่บอกไม่สอนให้เข้าวัด พ่อแม่ไม่เคยทำบุญตักบาตรให้เราดูเราเห็นเราจึงทำบุญไม่เป็น อะไรเขาตำหนิติเตียนต่างๆนานา นะญาติโยมดังนั้น การทำบุญของเราเนี่ย มันเป็นประโยชน์ หลายๆอย่างเราก็อย่าได้ประมาท ในการสั่งสมกุศลคุณงามความดีเมื่อเราทำบุญทำกุศล มันก็จะเป็นที่พึ่ง แก่ตัวของเราเอง อาตมาภาพได้พูดบ่อยๆว่าคนในปัจจุบันนี้ประมาทในสองสถาน ก็คือหนึ่งประมาทด้วยตนเอง หมายถึงตนเองก็ไม่ชอบทำบุญให้ทานรักษาศีล สวดมนต์ภาวนาไม่ชอบที่จะทำคุณงามความดี ไว้เป็นที่พึ่งแก่ตนเอง นี่คืออย่างหนึ่ง อย่างที่สองก็คือ ประมาทเพราะไม่ได้บอกสอนลูกหลานไว้ไม่พาเขาเข้าวัดไม่พาเขาทำบุญ ประพฤติปฏิบัติธรรมต่างๆเมื่อเราไม่ทำให้ดูเขาก็ไม่รู้วิธีในการ ทำบุญเมื่อเวลาเราล่วงลับดับขันไปแล้วเขาก็ ไม่รู้จักวิธีที่จะทำบุญอุทิศ ไปหาเราเนี่ยมันเกิดจากอะไรญาติโยมก็เกิดจากตัวของเราเนี่ยประมาทดังที่อาตมาได้พูดมานี้ แต่อย่างไรก็ตามเราก็อย่าไปหวังพึ่งกับลูกกับหลานอะไรมากมาย ควรที่จะทำให้ได้ด้วยตนเองอย่าไปคิดว่าลูกเรามีหลายคน ทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทองของเราก็มาก มันอาจจะ ไม่เป็นอย่างที่เราคิดไว้ หวังไว้ นะเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามทำให้มันพร้อม อยากได้อะไร อยากได้ทานก็เตรียมไว้ทานไว้อยากได้ศีลก็ ทำไว้เตรียมไว้ อยากได้ภาวนาสวดมนต์นั่งกรรมฐานก็ทำไว้เตรียมไว้ให้มันมากเมื่อชีวิตเราล่วงลับดับขันไปแล้ว เราก็จะได้ไปตามทางที่เราสร้างไว้ คนเราเกิดมาในโลกมนุษย์นี้อายุไม่ยืนยาวนะ อย่าคิดว่าอายุของเราจะยืนยาวเป็นร้อยร้อยปี เป็นพันปี หรือว่าเป็นหมื่นหมื่นปี อายุคนในปัจจุบันนี่ท่านกล่าวไว้ว่าอยู่ระหว่างเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าปีเนี่ย ก็มีอันเป็นไปแล้ว เพราะฉะนั้น เมื่อเราตายไป เราก็ไปตามทางที่เราสร้างไว้นั่นแหละ คือเราสร้างทางนรกไว้เราก็ไปตามทางเรา สร้างทางไปเป็นเปรตก็ไปตามทางเปรต สร้างทางสัตว์เดรัจฉานก็ไปตามทางสัตว์เดรัจฉาน สร้างทางไปสวรรค์ไว้ก็ไปตามทางสวรรค์นะญาติโยมทั้งหลาย ก็ดังที่อาตมาภาพได้แสดงมาก็คิดว่าพอสมควรแก่เวลา ในที่สุดหยุดลงแห่งพระธรรมเทศนานี้ ด้วยกุศลคุณงามความดี มีอามิสบูชาปฏิบัติบูชาที่ญาติโยมเราท่านทั้งหลายศิษยานุศิษย์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งสามรูปที่ได้บำเพ็ญมาในวันนี้ มีการให้ทานรักษาศีลฟังพระธรรมเทศนาเป็นต้นขอบุญกุศลส่วนนี้จงสำเร็จแด่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ขอท่านจงมีสุคติภพที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปและบุญกุศลส่วนนี้จงสะท้อนย้อนตอบสนอง เราท่านลูกหลานทั้งหลายจงให้เจริญด้วยอายุ วรรณะสุขะพละและปฏิภาณธนสารสมบัติ เจริญในหน้าที่การงาน เจริญในชีวิตครอบครัว โดยทั่วหน้ากันจงทุกท่านทุกคน แสดงพระธรรมเทศนามา ก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้